เมย์พิชญ์นาฏขอบคุณสามีที่เข้าใจ หลังเจ้าตัวออกมารีวิว อยากมีลูกในปี สองพันยี่สิบสี่ ฉีดกระตุ้นไข่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เข็ม ต้องบอกว่าเป็นอีกเรื่องราวที่หลายคนอาจยังไม่รู้ เมื่อนักแสดงสาวสวยเมย์พิชญ์นาฏได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวในชีวิตปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับแนบคลิปประกอบผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว หลังเจ้าตัวคาดหวังว่าปี สองพันยี่สิบสี่ อยากมีลูกมาก ซึ่งเจ้าตัวเขียนแคปชั่นบอกรีวิวปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะพรั่งพรูสักหน่อยนะคะ ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ชีวิตหลังแต่งงานตั้งใจว่าจะมีลูกน่ารักน่ารักกันสักคนสองคน เริ่มจากคิดขึ้นได้ว่ามีไข่ที่ฝากไว้เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เลยลองเอามาใช้ดู สรุปใช้ไม่ได้เลย มันคงนานเกินไป จนไข่ไม่ได้คุณภาพก็ไม่เป็นไรเก็บใหม่ แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเก็บไข่ ใส่ตัวอ่อนจากเป็นคนที่กลัวเข็มกลัวเลือด ชีวิตเปลี่ยนต้องมาอยู่กับเข็มกับฉีดยา เพราะต้องกระตุ้นไข่ ฉีดบางวันสองเข็มบางวันสามเข็ม ฉีดมาแล้วบนพุงไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เข็ม พอเก็บได้ก็ต้องลุ้น พอลุ้นได้ก็ต้องลุ้นต่อ ลุ้นจนเครียด ยิ่งช่วงใส่ตัวอ่อนต้องนอนนิ่งๆบนเตียงไม่เดินเยอะไม่ขึ้นบันไดหนักเลย พูดง่ายๆจากสาวสังคมกลายเป็น introvert อยู่แต่บ้าน เก็บตัวกินแต่ไข่ต้ม กินทุกอย่างที่เขาว่าดี ยาจีน ยาต้ม วิตามิน มาหมดโปรตีน ต้องกินให้เท่ากับน้ำหนักตัว วนไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันน้ำหนักขึ้นมา แปด โล ไปไหนใครก็คิดว่าท้อง เบ็ดเสร็จแล้วปีนี้เมย์ทำ ไอ ซี เอส ไอ เก็บไข่ไปแล้ว ห้า รอบ ใส่ตัวอ่อนไปแล้ว สาม ครั้ง มันเศร้าแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ เวลาใครทักเพราะทำทุกอย่างแล้ว แต่ลูกก็ยังไม่มา ทั้งปีไม่ได้รับงานหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนี้สิ่งเดียว เครียดและไม่สนุกเลย สุดท้ายนี้ขอบคุณสามีที่เข้าใจ และยอมให้พักพามาเที่ยว ขอบคุณครอบครัวเพื่อนฝูงที่อยู่เคียงข้างเสมอ ขอบคุณหลานตัวน้อยทั้งสองที่มาคอยบีบมือ อยู่ข้างๆตอนฉีดยา เพราะรู้ว่ากลัวเข็ม ด้วยความรักและกำลังใจของทุกคน ปีหน้าเมย์จะพยายามใหม่ คอยลุ้นกันใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ พร้อมติดแฮชแท็กปีหน้ามาแน่ก็ว่าจะไม่รัก เรียกว่าหลังเจ้าตัวได้เผยโพสต์ออกไป ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับค่ะ ต่างแห่ส่งกำลังใจให้เธอกันล้นหลามเลยทีเดียวล่ะค่ะ